ฉันเกิดคำถามมากมายในใจ ไม่อาจจะรู้ความจริงใดๆ ฉันไม่รู้เลยถึงสิ่งที่คิดอยู่ข้างใน ใจของเธอ ที่เธอบอกคำนั้นที่เธอยังรั้งฉันอยู่อยากให้ลองเพื่อมีวิธีที่ทำให้เราเข้าใจแต่ความจริงมีเพียงฉันเองที่อยากจะรู้คำตอบ จากเธอ ได้ไหม แล้วฉันจะเข้าใจ สักที ต้องตอบคำถามมากมายในใจ ฉันเองไม่อาจจะหาความจริงใดๆฉันไม่รู้เลยถึงสิ่งที่คิดอยู่ข้างใน ใจของเธอ ที่เธอบอกคำนั้นที่เธออยากให้ฉันอยู่อยากให้ลองเพื่อมีวิธีที่ทำให้เราเข้าใจแต่ความจริงมีเพียงฉันเองที่อยากจะรู้คำตอบ จากเธอได้ไหม แล้วฉันจะเข้าใจ สักที โอ้แต่ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉันนั้นเองก็รู้ดีอยู่ โอ้เธอหยุดทีได้ไหม หยุดก่อนที่ใจของฉันจะสลายไป โอ้ฉันรอเพื่ออะไร เมื่อใจของฉันและเธอต่างรู้ดีอยู่ โอ ฉันขอเธอได้ไหม หยุดเวลานี้เอาไว้ปล่อยให้ฉันได้เข้าใจหยุดเรื่องราวนี้เอาไว้ก่อนที่มันจะสายไป แต่ฉันยังคงต้องการคำตอบ แต่ฉันยังคงต้องถามเธอก่อนที่เธอคิดอยู่จะร้ายหรือดีให้เธอช่วยบอก สักที
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารัก มันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่ รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
กาลครั้งนั้น
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งทุกคนนะคะสำหรับครูหมีนะคะ ก็ได้ดูแลสามทับหนึ่งมาตั้งแต่อยู่มหนึ่งจนมสามเป็นระยะเวลาสามปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ทุกคนก็เหมือนลูกของครูหมีนะคะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าครูหมีจะเป็นคนขี้บ่นขี้จู้จี้จุกจิกทุกอย่างกับนักเรียนนะคะ แต่ทุกคนก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบที่ครูหมีวางไว้นะคะ แม้แม้จะมีบางคนนอกกรอบไปบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ดึงกันกลับเข้ามา สำหรับความประทับใจของครูหมีสำหรับทุกคนนะคะก็คือ ทุกคนเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ ครูพูดหรือสั่งให้ทำอะไรไป ทุกคนก็จะปฏิบัติตาม อันนี้ก็คือความประทับใจที่สุดที่ครูหมีได้ดูแลทุกคนมานะคะสำหรับครูหมีแล้ว ถึงแม้ว่าอ่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่สุดท้ายก็คือรักทุกคนอยากให้ทุกคนได้ สิ่งดีๆกลับคืนไปนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้างอ่าไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ลึกๆในใจครูก็ไม่เคยโกรธเคยเกลียดนักเรียนเลยนะคะ ก็อยากจะสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคิดว่าดีกับห้องเรามานะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ทุกคนก็จะจบการศึกษาแล้วครูหมีก็หวังว่าทุกคนจะได้ใช้ชีวิตได้ประสบการณ์จากที่นี่ไปนะคะ ไปใช้กับการเรียนต่อที่อื่น หรือใครที่ยังต่อที่นี่อยู่ เราก็จะดูแลกันไปจนจบม หก นะคะ ก็สำหรับครูหมีแล้วไม่มีอะไรมาก มันบรรยายออกมาไม่หมดนะคะ ก็มีแต่คำว่ารัก รักทุกคนนะคะ คิดถึงเมื่อไหร่ อยากมาหาเมื่อไหร่ มาหาครูหมีได้ตลอดนะคะ ก็ยังมีความรักดีๆ จากคุณครูคนหนึ่งที่ขี้บ่นมากๆนะคะ ให้กับนักเรียนทุกคนทั้ง สามสิบสาม คนนะคะ อยากบอกว่าวันนี้ครูหมีดีใจมากที่ได้เป็นครูประจำชั้นของพวกเรานะคะ เอาเป็นว่ารักสั้นๆนะคะ โอเค เย้
อ่าครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนม หก ทุกคนที่จะสำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับครูก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ก็ตั้งแต่ครูเข้ามาอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนนี้นะครับ ก็ไม่ถึง สอง ปีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อีกนี่ก็ถึง สอง ปีละ ครูก็เห็นสังเกตเห็นหลายคนนะครับ ที่ครูได้เข้าสอนนะครับ ได้เห็นในชีวิตประจำวันนะครับ เห็นในข้างนอกหรือว่าข้างในโรงเรียนนะครับ หลายคนครูก็สังเกตเห็นก็ขยัน มีความอดทน หลายคนก็ขี้เกียจหน่อยนะ หลายคนก็ลึกนะ ภาษาเมืองลึกเนาะ ภาษาอีสานก็มึนนะครับ ก็ครูก็ไม่นึกว่ามันจะพากันจบนะครับ คนที่ลึกๆมึนๆก็เนาะ ครูก็ดีใจด้วยนะครับ แสดงว่าแต่ละคนที่จบปีการศึกษานี้ก็ยังมีความตั้งใจ มีความภาคเพียรที่อยากจะให้ตนเองสำเร็จนะ ครูก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดี คนที่จะไปเรียนต่อ ก็ขอให้เรียนต่อในสาขาที่ตนเองชอบ คนที่จะไปทำงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เฮงๆรวยๆ รวยเฮง แล้วก็อย่าลืมโรงเรียนนี้ที่แต่ละคนได้ศึกษาได้มีประสบการณ์ดีๆนะครับ หลายคนก็หล่อหลอมนะครับ ถูกโรงเรียนนี้หล่อหลอมให้เป็นคนดีมีน้ำใจนะครับ ยังไงก็ไปเป็นคนดีของประเทศชาติเนอะนะ ครูก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนในเส้นทางสายชีวิตนี้ ครูก็โชคดี ขอให้นักเรียนโชคดี บ๊ายบาย
จบสักที ดีใจด้วยนะคะ เป็นห่วง แล้วก็จะรอพวกเราดูความสำเร็จของพวกเราตรงนี้เนาะ ว่างๆก็กลับมาหาครูนะคะ ครูรออยู่
บ้านแซววิทยาคมนามนี้ คือถิ่นที่ฝึกฝนการศึกษา ประสาทศิษย์สภาวิทยา ให้รักและพัฒนาก้าวหน้าไกล